เชื่อหรือไม่ว่าคนกรุงเทพหนึ่งคนสูญเสียเงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยถึงปีละกว่า 80,000 บาท เพราะความอยากและไม่รู้จักพอทำให้เกิดหนี้และเป็นปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย แค่นี้ยังไม่พออีกหรือ
ยังไม่พอ
ยังไม่พออ่ะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
แต่สิ่งเหล่านี้แก้ไขได้ด้วยความพอเพียง ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2555 พบว่าคนกรุงเทพเสียค่าใช้จ่ายไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยใน 4 ประเภทได้แก่ 1. ค่าใช้จ่ายในการสื่อสาร คนกรุงเทพและปริมณฑลเสียเงินไปกับการสื่อสารเฉลี่ย 1,183 บาทต่อเดือน ค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องแต่งกาย คนกรุงเทพและปริมณฑลเสียเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า เฉลี่ย 687 บาทต่อเดือน 3. ค่าใช้จ่ายในการรับประทานอาหารนอกบ้าน คนกรุงเทพและปริมณฑลเสียเงินไปกับการรับประทานอาหารนอกบ้านมากถึง 3,065 บาทต่อเดือน ซึ่งในการรับประทานอาหารนอกบ้านนี้ คนไทยจัดได้ว่ารับประทานอาหารนอกบ้านสูงเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 4. ค่าใช้จ่ายในการซื้อรถยนต์ ภาคใต้เสียเงินไปกับการซื้อรถมากกว่าภาคอื่น คือ 1,925 บาทต่อเดือน และคนกรุงเทพและปริมณฑลเสียค่าใช้จ่ายสูงเป็นอันดับที่ 2 คือ 1,895 บาทต่อเดือน เราได้ทำการเปรียบเทียบรายจ่ายในแต่ละประเภท โดยกำหนดให้สีเขียวคือกรุงเทพและปริมณฑล สีฟ้าคือภาคกลาง สีชมพูคือภาคเหนือ สีเหลืองคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสีส้มคือภาคใต้ จากกราฟนี้จะเห็นว่าในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลมีค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทสูงกว่าในภาคอื่นอย่างชัดเจน ความอยากของคนเรานั้นเปรียบได้กับอากาศที่บรรจุอยู่ภายในลูกโป่ง เมื่อความอยากอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีพอเหมาะ ลูกโป่งก็จะอยู่ในรูปทรงที่พอดี ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป แต่เมื่อลูกโป่งบรรจุอากาศที่มากเกินไป มันก็จะแตก เปรียบเสมือนกับคนเราที่มีความอยากมากจนเกินไป และไม่รู้จักพอ ทำให้มีปัญหาตามมาในภายหลัง แต่ปัญหาพวกนี้จะหมดไป ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่บนความพอเพียง เราสามารถนำความพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ ตัวอย่างเช่น มุก สาวน้อยนักสะสมกระเป๋า วันหนึ่ง มุกไปเจอกระเป๋าแบรนด์เนมคอลเลกชันใหม่ มุกคิดอยู่นาน และคิดถึงกระเป๋าที่มีมากมายอยู่แล้ว มุกจึงตัดสินใจไม่ซื้อ เพื่อที่จะนำเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น หมิง หนุ่มน้อยนักแชทชอบเมา เอาแต่แชทและคุยโทรศัพท์จนไม่เป็นอันทำอะไร และเมื่อหมิงเห็นใบแจ้งค่าโทรศัพท์ เขาก็ต้องตกตะลึง กับค่าโทรศัพท์ที่พุ่งสูงปรี๊ดในทุกๆเดือน แต่เมื่อหมิงคิดได้ถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียง เขาก็คิดได้ว่าจะใช้โทรศัพท์ให้พอเหมาะพอประมาณ มินนี่ สาวน้อยที่ชอบเข้าร้านอาหารหรูหราเป็นประจำ จนกลายเป็นความฟุ่มเฟือย วันหนึ่ง มินนี่หิวข้าวมาก เธอจึงคิดว่าจะกินอะไรดี และนึกถึงร้านอาหารหรูหราที่เคยทานเป็นประจำ แต่ในที่สุด มินนี่ก็ตัดสินใจเข้าร้านอาหารธรรมดา ที่อิ่มอร่อย และได้คุณค่าทางโภชนาการเหมือนกัน แถมยังราคาสบายกระเป๋าอีกด้วย ออฟ หนุ่มนักธุรกิจไฟแรง ไม่พอใจกับรถคันเก่า ออฟ คิดว่ารถที่เขาขับอยู่เก่าและตกรุ่น ไม่เหมาะสมกับหน้าที่การงานของเขาเอาเสียเลย ออฟ จะคิดถึงรถรุ่นต่างๆที่เขาอยากได้ แต่สุดท้ายแล้ว ออฟ ก็ตัดสินใจที่จะไม่ซื้อ เพราะรถคันเก่าก็ยังขับได้ และเป็นการสิ้นเปลืองถ้าหากเขาซื้อรถคันใหม่ ออฟ จึงมีเงินเก็บไปลงทุนในธุรกิจที่เขารัก เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆที่จะทำให้คนเรามีความสุข คือการใช้อย่างพอดี มีเหตุผล ลดความอยาก เพิ่มความสุข ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
Audio Jungle. Audio Jungle.